สวัสดีครับผมนัดปั่นไปแดกไปครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่แถวถนนตกนะฮะก็อยู่หน้าโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์นะครับผม ก็วันนี้มาถนนตกนะครับก็ไม่มีอะไรมากก็จะหาของกินยาวทั้งถนนตกนะฮะก็เดี๋ยวจะไล่กินกันเลยครับผม ก็ร้านแรกเลยครับนะเราจะกินร้านนี้กันครับราดหน้านายเหลานะฮะ โอเคเข้าไปกินกัน ก็วันนี้นะฮะผมก็มาถนนตกนะครับผม ก็จะหาร้านกินนะฮะสักสามสี่ร้านนะครับแล้วก็จะมากินร้านแรกกันก่อนนะฮะ ร้านนายเหลาราดหน้านะครับ มาก็ดูสีก็น่ากินดีนะฮะราดหน้าร้านนี้ เดี๋ยวลองกินหมูก่อนนะฮะ หมูนุ่มครับผมอร่อยมาก นะฮะ เส้นนี้ก็ผัดหอมนะฮะ ผัดกับไข่เยี่ยมเลย นะฮะ นี่ร้อนๆเลยครับควันขึ้นเลย ก็ร้านแรกผ่านไปนะครับเดี๋ยวข้างในก็จะมีข้าวหมกไก่มีข้าวหมูแดงเดี๋ยวเราเดินเข้าไปถนนตกไปดูกันครับนะ ผมวันนี้ผมจะซัดแหลกเลยมีกี่ร้านผมก็จะกินให้หมด โอเคไปกันครับโอเคครับเดี๋ยวไปร้านต่อไปฮะ สายหนึ่งนี่เขามาเรื่อยๆจริงๆนะเนี่ย โอเคข้ามถนน นี่ครับมาร้านที่สองกันครับร้านข้าวหมูแดงนครปฐมนะฮะ มากินร้านนี้กัน ครับพาชิมถนนตกร้านที่สองนะฮะร้านนี้ร้านข้าวหมูแดงนครปฐมนะครับผม ก็ มาดูกัน นี่ฮะ นี่หมูกรอบน่ากินมาก หมูแดงกุนเชียงนะฮะ ร้านปฐมชัยโภชนานะฮะ มากินร้านข้าวหมูแดงร้านข้าวหมูกรอบต้องกินเอ่อที่หมูกรอบก่อนครับนี่ดูหมูกรอบนะฮะ โคตรน่ากินเลยครับ อืม นี่ดูครับ หมูกรอบเป็น layer เลยฮะสุดยอดมาก อร่อยจริงครับ น้ำราดหวานกำลังดีนะฮะอร่อย นี่ชิมหมูแดงครับผม นี่ครับหมูแดงนะฮะ ชิ้นใหญ่น่ากินมาก อืมหมูแดงอร่อย โอเคครับ เดี๋ยวไปร้านต่อไปกันเลยฮะ รู้สึกข้างหน้ามีข้าวหมกไก่ มีเอ่อเกาเหลาเนื้อนะฮะ โอเค เราจะเดินไปข้างหน้ากันไป เอาครับ สองร้านก็ผมก็เริ่มอิ่มแล้วเนี่ย นะ ก็เดี๋ยวจะพยายามกินเท่าที่กินได้แล้วกันนะครับผม ก็ตอนแรกผมกะว่าเออมาถนนตกหาสักร้านหนึ่งกิน แต่ไปมาๆนะครับไหนๆก็มาแล้วนะฮะผมก็จะทำคลิปที่เป็นถนนตกทั้งเส้นเลยแล้วกันนะครับนะ ผมก็ search ข้อมูลมาบ้างนะครับ ว่ามีอะไรน่ากินบ้างนะฮะ แล้วร้านเขาก็ติดติดกันครับ นี่ครับ ร้านนี้ ข้าวหมกไก่ ข้าวหมกเนื้อนะครับนะ เจ้าเก่านะครับนะแปดสิบปี นะเข้าไปกินกันครับ อืมร้านนี้มีหลายอย่างนะครับ สั่งสักสองอย่างดีกว่าเพราะร้านนี้เมนูน่ากินหลายอย่างเลยนี่ผมสั่งข้าวหมกไก่กับซุปหางวัวเดือนะ มากินร้านที่สามของถนนตกกันนะฮะ ร้านคุณเล็กข้าวหมกไก่นะครับนะ นี่ฮะ เนี่ยผมก็สั่งข้าวหมกไก่นะครับนะก็สีข้าวดูน่ากินมากครับเขามีหมกเนื้อกับหมกแพะด้วยนะฮะ แต่ถ้าเกิดสั่งทั้งเนื้อทั้งแพะรับรองนะฮะ ผมไปรีวิวร้านต่อไปไม่ได้นะ ก็มีข้าวหมกไก่นะครับ โอ้โห สีดูน่ากินมากครับอันนี้น้ำจิ้ม น่าจะเด็ดนะครับ มาชิมกันครับ ข้าวหมกต้องชิมข้าวก่อนนะ ขอบคุณครับ รสข้าวหมกกำลังดีนะครับกลิ่นเครื่องเทศไม่แรงมากนะตอนนี้ไก่นี่เหมือนเป็นสูตรของร้านเขาอะนะครับ ไก่เป็นแบบ เหมือนหมักน้ำกะทิอ่ะลองกินดูฮะ ไก่อร่อยฮะหอมกะทิ และนี่ครับซุปหางวัวครับ เรื่องของเรื่อง ผมอยากกินเองนี่แหละนะครับผม มากินร้านข้าวหมกไก่อะไรอย่างนี้ฮะ ถ้าร้านไหนมีซุปหางวัวต้องลองกินนะฮะ อืม ดูน่ากินนะครับนะ ผมชอบซุปหางวัวที่สุดนะ เพราะมันมี layer ของเนื้อนะครับ แล้วก็หนังวัวรอบหางนะ แล้วซุปนี่ก็เปรี้ยวๆเผ็ดๆกำลังดีครับ อร่อยมากจริงๆนะครับร้านนี้นะฮะไม่เผ็ดจนเกินไปนะครับนะ ผมชอบรสประมาณนี้ กินกับมันฝรั่งก็อร่อยนะฮะ โอ้โหกินจนแน่นเลยครับแต่อร่อยมากครับร้านนี้ฮะก็ร้านนี้เขาว่าเป็นร้านที่เก่าแก่นะครับขายมากกว่าแปดสิบปี ไม่น่าครับรสชาติถึงแบบว่า ยอดเยี่ยมนะฮะ อ๋อความจริงผมว่าอิ่ม แต่ยังมีอีกร้านหนึ่งนะครับที่ต้องกินนะฮะและนี่ถนนเจริญกรุง หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะฮะก็ร้านเกาเหลาเนื้อนะครับก็จะอยู่ในซอยนี้นะฮะ โอเคครับเข้าไปกินกันครับ นี่นะครับ ในทรงเกาเหลาเนื้อนะฮะถนนตก มาเข้ามากินกัน ก็ตอนนี้ผมก็อิ่มมากแล้วนะฮะ กินไปตั้งสามร้านครับร้านนี้ร้านที่สี่ฮะ แต่มาถนนตกผมก็ต้องรีวิวให้ครบนะฮะ นี่น่าจะเป็นร้านสุดท้ายแล้ว เฮียซงเกาเหลาเนื้อนะครับ นี่ผมสั่งทุกอย่างนะฮะ ว้าว นี่ครับ เครื่องใน เนื้อเปื่อยนะครับเต็มไปหมดนะฮะ นี่ครับลองชิมเนื้อเปื่อยก่อนครับนะ ชิ้นใหญ่น่ากินดี อืม อืมเป็นเนื้อติดมันสุดยอด เนื้อสดนะครับ ลองลูกชิ้นก่อนฮะ อร่อยเนี่ยไม่ต้องปรุงเพิ่ม น้ำซุปนี่หอมเครื่องยาจีนนะฮะ หอมมาก นี่แต่ผมชอบเนื้อเปื่อยเนื้อเปื่อยอร่อย นะครับ อืม ก็นี่ผมสั่งทุกอย่างนะฮะก็เลยมีเครื่องในทุกอย่างครับดูนี่ฮะ ชิ้นใหญ่ดีนะครับนะ อืม นี่ลูกชิ้นเนื้อร้านนี้อร่อยนะ นี่อร่อยที่สุดเลย ก็ร้านนี้ชื่อร้านเฮียซ้งถนนตกนะครับนะ ก็วันนี้รีวิวมาสี่ร้าน ผมนี่จุกๆแน่นๆเลยนะครับ ร้านนี้ก็ถือว่าเป็นร้านเกาเหลาเนื้ออีกร้านหนึ่งนะครับ ที่อยากให้มาลองนะครับนะ ก็น้ำซุปนี่หอมเครื่องยาจีนมาก ก็ยอดเยี่ยมนะครับนะ แล้วก็ เอ่อให้เยอะด้วยนะครับนะ และเนื้อเปื่อยติดมันนี่ทีเด็ดเลยนะครับ สุดยอด โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับ ก็กินอิ่มแล้วนะฮะ โอ้ยรีวิวสี่ร้านนี่จุกๆเลยอ่ะ ก็ตอนแรกผมก็จะปั่นมาแบบว่าเออกินร้านเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับนะ แต่แบบว่าเออเส้นนี้ผมก็ไม่ค่อยได้มา แล้วก็ไม่รู้จะใหม่เมื่อไหร่ ก็ถ่ายทั้งเส้นเลยแล้วกันนะครับ ก็ถนนตกนี่ที่สาเหตุที่เขาชื่อถนนตก เพราะว่า เป็นถนนที่เออมันตกสู่แม่น้ำนะครับนะ คือเข้ามาแล้วมันตันนั่นเองนะครับผมนะ ก็เนี่ยก็สุดถนนแล้วนะฮะ ก็ไม่รู้มีท่าเรือหรือเปล่านะครับนะ แต่ข้างหน้านี่ก็คือแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วนะ ไม่มีทางไปต่อแล้ว ก็ผมไปดีกว่านะครับนะ ส่วนคลิปหน้าผมจะพาไปไหนก็คอยติดตามแล้วกันนะครับ ก็ถ้าเกิดหากชอบนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ กด subscribe ให้ด้วย แล้วคลิปหน้าผมจะพาไปไหนก็คอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ